ออมทรัพย์ดิจิทัล Profit ดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank
ถ้าหากว่าดูจากวันที่นะคะวันนี้ แปด มกราคม ถ้ามันไม่มีความผิดพลาดใดๆนะคะจากข้อมูลจากทางฝั่งของทางการเกาหลีใต้ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี่คือวันคล้ายวันเกิดปีที่ สี่สิบ ของผู้นำสูงสุดคิมจองอึนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือไม่เคยมีการยืนยันวันเวลาหรือว่าสถานที่เกิดของผู้นำคิมออกมาให้ได้รับรู้กันแต่อย่างใด แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องของการเฉลิมฉลองหรือว่าเรื่องของเอ่อการรายงานข่าวเกี่ยวกับวันเกิดของคิมจองอึนจากทางฝั่งของเกาหลีเหนือเลยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าลองมองย้อนกลับไปดูในช่วง สาม วันที่ผ่านมาที่มันมีรายงานว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีการยิงปืนใหญ่เอ๊ะเป็นการยิงสลุดให้วัย สี่สิบ ปีของผู้นำคิมหรือไม่อย่างไรถ้าหากว่าใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลอง แต่ถ้าไม่ใช่นี่คือสิ่งที่เกาหลีใต้มองว่ามันคือการยั่วยุอย่างรุนแรง เพราะว่ากระสุนปืนใหญ่ที่เกาหลีเหนือยิงตกลงไปไม่ไกลนะคะไม่ไกลเลยจากเกาะของเกาหลีใต้ แล้วมันก็ข้ามเส้นเรื่องของ แนวกั้นพรมแดนทางเหนือของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ด้วยนะคะพาคุณผู้ชมมาย้อนดูกันนะคะสำหรับการยิงกระสุนปืนใหญ่จากทางฝั่งของเกาหลีเหนือที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แน่นอนฝ่ายใต้อยู่ไม่สุขแล้วนะคะต้องมีการซ้อมรบเกิดขึ้นบริเวณเกาะยองพยองนะคะซึ่งอยู่บริเวณตรงเนี้ยอยู่ทางตอนใต้ของเส้น Northern Limit Line หรือว่าแนวจำกัดทางเหนือนะคะซึ่งเป็นเส้นที่ขีดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบแปด อย่างที่เคยรายงานไปนะคะขีดเอาไว้เพื่อไม่ให้มีกิจกรรมทางการทหารเกิดขึ้นบริเวณเส้นดังกล่าวแต่ปรากฏว่าตั้งแต่วันศุกร์ เป็นต้นมา ห้า หก เจ็ด มกราคมยิงรัวเลยนะคะสำหรับกระสุนปืนใหญ่จากทางฝั่งของเกาหลีเหนือเนี่ยตามรายงานระบุนะคะว่าวันที่ ห้า มกราคมเกาหลีเหนือยิงกระสุนปืนใหญ่ประมาณ สองร้อย นัดด้วยกันนะคะทีนี้ถัดมาวันที่ หกก็คือวันเสาร์นะคะเกาหลีเหนือเนี่ยยิงประมาณ หกสิบ นัดนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ทาง เจ ซี เอส นะคะหรือว่าคณะเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้เนี่ยระบุว่าวันอาทิตย์เนี่ยยิงประมาณ เก้าสิบ นัดด้วยกันเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็ สามร้อย กว่านัดนะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่มากพอสมควรทีเดียวซึ่งทางฝั่งของคิมยอจองนะคะผู้นำน้องสาวของผู้นำสูงสุดของคิมจองอึนนะคะ
북 한군은 오늘 공구 시 경부 터 열한 시 경까지
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันประกาศว่าเกาหลีเหนือเอง
백 령도 북 방
พร้อมที่จะโจมตีทันทีถ้าหากว่าเจอการยั่วยุจากศัตรู
장산 교 근 처와
โดยคณะเสนาธิการร่วมเกาหลีใต้เปิดเผยวันนี้นะคะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาได้มีการฝ่าฝืนข้อตกลงด้านการทหารปี สองพันสิบแปด แล้วประมาณ สามพันหกร้อย ครั้งในช่วง หก ปีที่ผ่านมาซึ่งการนับจำนวนมีขึ้นหลังจากที่เกาหลีเหนือได้ยั่วยุอย่างต่อเนื่องด้วยการยิงปืนใหญ่ใส่แนวจำกัดตอนเหนือตลอด สาม วันมานี้นะคะ ทาง เจ ซี เอส หรือว่าคณะเสนาธิการร่วมเกาหลีใต้ก็บอกนะคะว่า การที่เกาหลีเหนือเนี่ยระดมยิงปืนใหญ่ไม่หยุดใส่พรมแดนเกาหลีใต้ที่ห่างจาก เอ็น แอล แอล แค่ เจ็ด กิโลเมตรทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่มีจุดไหนเลยนะคะที่เกาหลีใต้จะไม่มีความเคลื่อนไหวด้านการทหารบริเวณทางน้ำก็ต้องซ้อมรบบริเวณเกาะยองเพียงซึ่งเป็นเกาะที่อยู่พรมแดนกับเส้น เอ็น แอล แอล เนี่ยก็ต้องมีการซ้อมรบด้วยเหมือนกัน เจ ซี เอส บอกว่าแทนที่จะมีการตอบโต้เกาหลีเหนือแบบกรณีกรณีไปนะทีละกรณีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทหารเกาหลีใต้ต้องเดินหน้าซ้อมรบอย่างหนักตามแผนการทุกประเภท
이 미 세계 보건기 구는 야 비한 객체 표면에서 의 비루스 생존 위기 악성 비루 스가 국제사회에 공인된 견해인 것 입니다.
ในพื้นที่ใกล้กับเกาะทางตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
가 까운 지 역이 초기 발 생지라는 사실 은
ตามรายงานระบุว่าในวันศุกร์อย่างที่บอกก็คือเกาหลีเหนือยิง
우리로 하여금 깊이
สองร้อย นัด วันเสาร์ หกสิบ นัด วันอาทิตย์อีก เก้าสิบ นัดนะคะลงใกล้กับเกาะยองพยองของเกาหลีใต้ ส่วนคิมยอจองน้องสาวคิมจองอึนปฏิเสธนะคะว่ามันไม่ได้มีการยิงปืนใหญ่ใดๆทั้งสิ้นเลยพร้อมกับอ้างด้วยว่ากองทัพเกาหลีใต้เนี่ยถูกหลอกด้วยเสียงระเบิดซึ่งเกาหลีเหนือใช้เป็นกลยุทธ์พรางตัวเท่านั้นนะคะเป็นกลยุทธ์หลอกๆเท่านั้นพร้อมกับชี้ว่าหากมีการยั่วยุจากฝ่ายศัตรูแม้เพียงเล็กน้อยเกาหลีเหนือก็พร้อมจะโจมตีกลับอย่างหนักหน่วงในทันที ส่วนกองทัพเกาหลีใต้ก็ชี้นะคะว่าแถลงการของคิมโยจองนั้นถือเป็นสงครามจิตวิทยาขนาดหนึ่งและเรียกร้องให้เกาหลีเหนือหยุดพฤติกรรมด้านการทหารบริเวณพรมแดนเกาหลีโดยเร็วที่สุดซึ่งข้อตกลงด้านการทหารปี สองพันสิบแปด ระหว่างสองเกาหลีเนี่ยตกลงให้ปลดทุ่นระเบิด ป้อมสังเกตการอาวุธและกำลังทหารออกจากพื้นที่ความมั่นคงร่วมรวมไปถึงห้ามการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงใกล้กับพื้นที่ชายแดนเพื่อป้องกันการปะทะกันโดยไม่ตั้งใจนะคะ ทีนี้มันมีอีกหนึ่งเรื่องของเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้นะคะโดยทางฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าเมื่อไปดูจากอาวุธที่กลุ่มฮามาสใช้มีคนส่งภาพพร้อมกับข้อมูลมาให้นะคะว่าสิ่งนี้ค่ะ เป็นเครื่องยิงกระสุนแบบประทับบ่านะคะเอาขึ้นมาไว้บนบ่าแล้วก็พร้อมที่จะยิงได้ทุกที่ทุกเวลาปรากฏว่าพอไปตรวจสอบมันมีตรงนี้ค่ะที่เป็นไส้ที่อยู่ข้างในของของตัวแท่นยิงตรงนี้เครื่องยิงตรงนี้นะคะมันมีตัวอักษรภาษาเกาหลีอยู่แล้วตัวอักษรภาษาเกาหลีมันมีตัวเลขที่เป็นรหัสต่างๆเพราะฉะนั้นเกาหลีใต้เขาบอกว่าเขาเชื่อนะคะว่า เกาหลีเหนือเนี่ยได้มีการส่งอาวุธไปให้กับทางกลุ่มฮามาสเพื่อใช้ในการต่อสู้กับทางฝั่งของอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งข้อความที่ปรากฏอยู่บนแท่นยิงจรวดที่ประทับบ่านะคะมีเป็นภาษาเกาหลีเขียนเอาไว้ว่า Howitzer เจ็ด Ryu ก็แปลว่าน่าจะแปลว่า Howitzer รุ่น เจ็ด นะคะส่วนตัวเลขเนี่ยเขาเขียนว่า ชี แปด แปด ศูนย์ ห้า สาม ไม่แน่ชัดว่าเป็นรหัสที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน่วยข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้เนี่ยเขาออกมาเผยแพร่ภาพที่ว่านี้ค่ะ ยืนยันว่านักรบฮามาสใช้เครื่องยิงกระสุน เครื่องยิงลูกระเบิดนะคะแบบ เอฟ เจ็ด ค่ะ เป็นเครื่องยิงระเบิดประทับบ่า ผลิตโดยเกาหลีเหนือ เพราะถ้าหากว่าไปซูมไปดูใกล้ๆเลยนะคะจะเห็นรหัสที่เป็นภาษาเกาหลี ทางเจ้าหน้าที่ที่ได้เผยแพร่ข่าวเนี่ยหน่วยข่าวกรองเนี่ยบอกว่าคาดว่ายึดมาจากกลุ่มฮามาส มันมีตัวอักษรเกาหลีมีตัวเลขกำกับไว้อยู่ชัดเจน เจ้าหน้าที่ข่าวกรองบอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานอย่างละเอียดเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องที่สงสัยว่าเป็นของเกาหลีเหนือที่ส่งไปให้กับกลุ่มฮามาส เนื่องจากต้องการทราบถึงข้อตกลงระหว่างฮามาสกับเกาหลีเหนือเกี่ยวข้องกับยุทโธปกรณ์จำนวนมากน้อยขนาดไหน และมีอะไรรวมอยู่ในนั้นบ้าง รวมไปถึงระยะเวลาแล้วก็ช่องทางในการจัดส่ง ใช้วิธีอะไรอย่างไรบ้าง ยอมรับขณะนี้เป็นเรื่องยากนะคะ ที่จะรวบรวมหลักฐานดังกล่าว เนื่องจากจำเป็นต้องปกป้องแหล่งข้อมูลแหล่งข่าว แล้วก็คำนึงถึงเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตด้วย ก่อนหน้านี้กองทัพเกาหลีใต้ระบุนะคะว่าดูเหมือนจะพบความเชื่อมโยงระหว่างเกาหลีเหนือกับกลุ่มฮามาสในการค้าอาวุธและด้านการทหารอื่นๆ และเกรงว่าเกาหลีเหนือจะใช้ยุทธวิธีทางทหารคล้ายกับฮามาสที่ใช้โจมตีอิสราเอลเพื่อโจมตีเกาหลีใต้แบบไม่คาดคิด ซึ่งเรื่องนี้เกาหลีเหนือปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่เคยขาย ไม่เคยส่งอาวุธให้ฮามาสอย่างไรก็ตามข่าวกรองเกาหลีใต้ก็เคยรายงานระหว่างการประชุมคณะกรรมการข่าวกรองของรัฐสภาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่าคิมจองอึนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กำหนดมาตรการเพื่อเร่งระดมความช่วยเหลือให้กับปาเลสไตน์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ